สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้องพ้องปาย มื้อนี้พบพ้อกันแล้วอีกแล้วครับ พบพ้อกันอีกแล้วครับพี่น้อง ตอนโคกหนองนา ไร่นาสวนผสม เกษตรเชิงท่องเที่ยว พิกัดบ้านตะกาดขอนแก่น อำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษ แปลงของคุณอลิสา สาอนันต์ ครับพี่น้อง ผมจะขอรีวิวบรรยากาศโคกหนองนาครับพี่น้อง ตามมาครับ ตามมาครับ มุมนี่ก็จะเป็นสระน้ำภูเขาไฟครับ พื้นหินจะเป็นหินดินดานครับพี่น้อง สระนี่ก็สิเลี้ยงปลาแบบผสมผสานครับ ปลานิล ปลาใน ปลาตะเพียน ปลาสวาย เฮาก็ปล่อยไว้ครับพี่น้อง มุมนันทนาการครับ จุดชมวิวทุ่งนา ตามมาครับ ตามมาครับ ข้างๆ ขอบสระเฮาก็ปลูกข่าตะไคร้ ทุเรียน ดอกกระเจียวครับพี่น้อง ดอกกระเจียวก็ปลูกติดๆ ไว้ครับ ช่วงนี้ฤดูฝนครับ น้ำเต็มครับ น้ำเต็มสระครับ น้ำเต็มสระ ที่เห็นอยู่นะครับเป็นศาลา ชมวิวครับศาลาแดงชมวิวครับพี่น้อง กับบรรยากาศโคกหนองนา ไร่นาสวนผสม มุมนี้ก็จะเป็นคลองใส่ไก่ครับ คลองใส่ ไก่ ข้างๆคลองใส่ไก่กับปลูกพร้าวกล้วย ทุเรียนคือกันครับ ตัวนี้จะเป็นสะพานข้ามคลองใส่ไก่จุดชมวิวจุดชมวิวอีกมุมครับอีกมุม กับมุมนันทนาการครับพร้อมเถียงนาน้อย คอยรัก ครับ ตามมาครับตามมาครับ นี่ก็อีกสระหนึ่งครับเป็นสระน้ำภูเขาไฟคือกัน ครับ ข้างล่างก็จะเป็นหินดินดานครับพี่น้อง เป็นหินดินดาน จะเป็น มุมของครัวอลิสาชาบูครับมุมนี้ เป็นมุมนันทนาการอีกจุดหนึ่งครับตัวนี้เป็นมุมครัว ชาบูชาบูหม้อไฟ สำหรับ เพื่อนฝูงที่มาเยี่ยม ชมโคกหนองนาก็สิมีมุมนั่ง ดื่มนั่งกินชาบูครับพี่น้อง พร้อม ชม วิว ของสระน้ำภูเขาไฟ มุมนี้เขาได้จัดเป็นรูปแบบผสมผสานญี่ปุ่นไทยอีสานครับพี่น้อง เป็นครัวชาบู แบบผสมผสาน ญี่ปุ่นไทยอีสาน ตามมาครับตามมาครับผมจะขอรีวิวบรรยากาศรอบๆสระน้ำภูเขาไฟและคลองใส่ไก่ครับพี่น้อง มุมนันทนาการมุมนันทนาการ นี่ก็มองจาก ครัว ชาบูอลิสา2ครับ นี่ครับ มุมนันทนาการกับชาบูชาบูหม้อไฟ ในโคกหนองนา ไร่นาสวนผสมกับพี่น้อง เฮาตกแต่งแบบญี่ปุ่น ไทยอีสาน ขวดที่ข้างบนเขาตกแต่งไว้นะก็เป็นขวดสาเกขวดโชชูญี่ปุ่นครับ พร้อมโคม แดงญี่ปุ่น เฮาก็นำมา ประดับผสมผสานไปครับ ตอนนี้ทุ่งนากำลังเขียวขจีครับ เพราะมันอยู่ช่วงฝนครับ ใกล้จะออกดอกออกผลแล้วครับ ข้างๆคันนาก็สิมีกล้วย มีชะอมครับ
กล้วยสุกแล้วนี่
ชะอม
นกกิน
นะครับกล้วยก็ได้สุกแล้วครับเนี่ย ก็สิสุก คันนาเฮาก็สิมีแหละครับ เห็นบ่บักม่วงก็มีครับบักม่วง ตรงกลางของคันนาข้างคลองไส้ไก่ ผมก็จะปลูกเป็นทุเรียนครับ ตรงกลางจะเป็นทุเรียนภูเขาไฟพันหมอนทองครับพี่น้อง นะฮะ กล้วยครับกล้วย นี่ทุเรียน ได้1 ปีเลยครับนี่ บนคันนาครับเนี่ยเราปลูกบนคันนาตรงกลางครับเขาก็จะปลูกทุเรียนไว้ ข้างๆสองข้างก็สิมีข่าตะไคร้กล้วยมะละกอ ครับพี่น้อง เขาปลูกแบบผสมผสานกันครับพี่น้อง ในคลองไส้ไก่ก็เลี้ยงปลาครับ ในคลองไส้ไก่ก็เลี้ยงปลา เหลือจากกินก็ได้ขายครับ แต่ทุเรียนยังน้อยอยู่ครับทุเรียน เพิ่ง ปลูก ได้1 ปีครับมุมนี้ครับปลูก เพิ่งปลูกได้1 ปีครับ ต้นกล้วยก็จะเป็นร่มเงาให้ทุเรียน พอทุเรียนใหญ่เขาก็สิตัดต้นกล้วยออกครับพี่น้อง ตัดต้นกล้วยตัดมะละกอออกครับ นี่ก็อีกมุมถ่ายรูปครับมุมนันทนาการ มุมนันทนาการครับพี่น้อง ตามมาครับตามมาครับ เขาก็มีชุด ญี่ปุ่นให้ใช้ ถ่ายรูปแบบฟรีๆครับสำหรับผู้ใดชอบวิวถ่ายรูปสไตล์ญี่ปุ่นครับพี่น้อง ดอกซากุระเฮาก็กำลังบานครับ ดอกซากุระก็กำลังบาน ตามมาครับพี่น้องครับ ตามมาครับ นี่ไอ้ยามเย็นๆ ครับพี่น้อง ของครัวอลิสาชาบูครับ เฮาเปิดให้บริการเสาร์และอาทิตย์ เสาร์และอาทิตย์เท่านั้นนะครับ มุมครัวชาบูครับ เฮาเปิดเสาร์และอาทิตย์เท่านั้นนะครับพี่น้อง ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ กับเกษตรเชิงท่องเที่ยวโคกหนองนา ไร่นาสวนผสม